ต้องบอกว่าปลายมันไม่ได้แรงเหมือนแบบรถสามใบปกตินะ
ต้นจัดครับเข้าใจรถไฟฟ้ารู้ครับ
อุ้ย
ไม่ยังไม่ได้เซ็ตด้วยยังไม่ได้เซ็ตด้วย
ว่าแต่ผู้สาวบ้านเธออยู่ที่ใด
สภาคนไหนประกาศได้อ่ะ ก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ 2 ทุ่มให้ประกาศวันนี้แล้วก็ประกาศในดิสด้วย
หนีไปเป็นช่างครับหนีไปเป็นช่างได้อย่างไร
ซ่อมไหมจ๊ะ
เจ้าหนีไปเป็นช่างได้อย่างไรกันแม่หญิง
วันนี้จุรับเด็ก
ท่านจะซ่อมรถหรือไม่
ได้เนาะพรุ่งนี้ 2 ทุ่มเนาะ
ฉันไม่ซ่อมหรอกฉันไม่ได้เอารถมา
เอาอยู่ปะเอาแก้ขัดไปก่อน
ได้
เจ้าไปเป็นช่างได้อย่างไรกันนี้
แก้ขัดไปก่อนนะ
แก๊งอะไรวะมาตกไก่
ค่อยไปโพ
จะทำอะไรอะดิ
อันนี้ให้มาทำอะไร
แก๊งชื่อมาตกไก่
เขาจะลงแข่งต่อยกัน12 12เอาคิงไซส์มาลงดิ
ก็มึงจะเล่นไม่ได้เลยนะถ้าไม่มีแก๊งไก่ขึ้นมาด้วยอ่ะ
พรุ่งนี้ 2 ทุ่มครับใช่ เกิน5 ล้านเลยนะ
ปรากฏยังไงว่ามาตบไก่เนี่ยภาษาไทยเลยเหรอ
ยังไม่ต้องรับเพิ่มหรอกเดี๋ยวก็วันหยุดแล้ว
ตั้ง5 ล้านเลยนะ
ได้นะแล้วแต่พวกมึงอ่ะ
โอ้5 ล้านเลยเหรอ
พรุ่งนี้อีกวันเดียวก็วันหยุดอะนะ
ลงได้เดี๋ยวให้เขาประกาศเลยใครเป็นคนรับลงทะเบียนอ่ะไอ้เขียว
ไอ้หม่องต่อยไม่เป็น
ต่อยไม่เป็นจริงเจ๊ยังต่อยเก่งกว่าอีก
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
ลงกิจกรรมดิ
ไม่ขึ้นกิจกรรมไม่เฉย
ลงที่ไหนอ่ะ
ไม่กิจกรรมนี่ประกาศไม่ใช่แก๊งอย่างเดียวนะได้หมดเลยประชาชนเลย
รวมมาครบเลย
เขากำลังคุยอยู่
เปิดให้ลงทะเบียนถึงก่อนรีตอน 2 ทุ่มพรุ่งนี้อ่ะ
เกม
เฮ้ยมาหาเจ๊ดิน้องเจ๊มาเนี่ยน้องเจ๊ใหญ่เนี่ยน้องเนี่ยเจ๊เราเนี่ยมีคนเดียวเนี่ยยังผู้หญิงในแก๊ง
ครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
มันต้องสมัครที่นี่ป่ะหรือให้ไปสมัคร
ครับ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับ
ก็ได้
119ครับเจ๊
อะไรครับ119
119ครับใช่ครับ
เฮ้ยเจ๊
คืออะไรอะ119อ๋อตังเหรอตังเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ119
หน้ากระดานครับหน้ากระดานเจ๊บอกหน้ากระดาน
ไอ้เชี่ยมึงรู้ป่ะเหมือนอะไรอ่ะเหมือนบาร์โฮสให้เขามาจิ้ม
เอา
เนี่ย
แล้วที่มากันนี้กี่ทีมแล้ววะเนี่ย
อันนี้มาทำอะไรกันอะ
สวยสุดในแก๊งนะน้องอย่าผิดหวัง
นอน
มีคนอย่าแต่มีคนเดียวนะ
ลงต่อย12 2ครับเจ๊
เข้าแถวรอเลยครับ
มีผู้หญิงคนเดียวสวย
ตึงปะตึงปะ
เอาลูกค้ารถไป
ตึงครับตึงไม่ถึงหน้าตึงมากเลยตอนเนี้ยโทษทีครับเจ๊
โอเคงั้นเอาตามนี้
ใครจะ test ต่อยกับเจ๊ไม่ได้อย่า test ต่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
ไม่โชว์ซะหน่อยเหรอ
ไม่ไหวครับ
อะไรวะมีของก็ต้องโชว์หน่อยดิ
โอ้ยมีของกันด้วยหมัดพุงมาดินี่หมัดพุงมาดิ
นี่แหละยังบอยคนสุดท้ายของเราเนี่ย
พี่มองแต่ตัวโคตรลิสอะพี่
ยังบอยคนสุดท้าย
ดูหมวกแล้วดูหมวกดิ
โคตรเมกันนะพี่โคตรเมกันอ่ะ
นิดนึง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 
ก็เดี๋ยวรอประกาศเลยนะแล้วก็มาลงชื่อแต่ว่าจะให้แข่งพรุ่งนี้ หลังรีตอน 2 ทุ่ม
2 ทุ่มเดี๋ยวเขาประกาศพรุ่งนี้เงิน5 ล้าน
ก่อนรีอ่ะ อ่ะว่า ยังเลยวะ เห็นเขาบอกว่าเซตมาคร่าวๆได้
ข้าวอย่างเดียวเลยวะ
แต่ว่าพอได้เลยนะ
ซ่อมก่อนไม่เขียวซ่อมก่อนดิมันจะพังก่อน
5 ล้านพรุ่งนี้2 ทุ่ม
เดี๋ยวรอประกาศนะเขาขอทำกฎทำอะไรแป๊บนึงเรื่องเงินรางวัลด้วย
ว้าว
รางวัล5 ล้านใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ใช่ใช่เมื่อกี้ต้นแรงมากเลยแต่ไม่ได้ออก
อะไรนะ
ข้างนอกอ่ะใช่ต้นโคตรแรง
ช่วงนี้ค่ะส่ง
งั้นต้องมาต่อยกัน OC นะ
ฮะ
FiveM Fight Thailand ป่ะครับ
ใช่
sponsor by Midnight ป่ะเนี่ยนี่
by
5 ล้านก็ไม่ไหวไอ้เฮียต้องเอาบ้านมาเข้าไฟแนนซ์ด้วยเนี่ย
แรงแรงปะ
ลงไหม
ส่วนแบบพี่ทำด้วยนะ
ลงแบบขำๆอ่ะ
ดีป่ะ
ไปซ้อมดีกว่าไปซ้อมไหม
โอ้
เราต้องส่งจดหมายหาโยนัส
ตั้ง25หนักกว่าแท็กอีก
ถ้าเทียบ3ใบเขาล็อกที่29อ่ะ
หากท่านได้ยินสารนี้ โปรดจงเดินทางมา ไม่มีใครอยู่เลยในวอลคิงไฟสัตว์ บ้าบอ
ฮะโอ้โหยังก็เกิน
เรามี18ลงได้แค่12ไม่ดีเราไป มันไม่ได้จำกัดแก๊งปะ มันไม่ได้จะเดี๋ยวรออ่านกฎปะบอกปะ
เดี๋ยวเรื่องต่อยรอประกาศนะครับเดี๋ยวให้สภารีบประกาศเลยขอคุยเรื่อง
มันไม่ได้จำกัดแก๊งไหมอ่ะ ประชาชนรวมกลุ่มก็ได้ไหมรวมกับแก๊งอะไรกันแล้วแต่เขาจะคัดมาหรือเปล่า เอาไปอยู่กับคิงไฟก่อน ถ้าเราจะลงนะ
ทำไมทะเบียนรถมันหายวะเจ๊
สวัสดีทุกคนครับไม่รู้ มันไม่มีอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ได้ใส่ทะเบียน ปล้นปะล่ะหมอ
ปล้นใครอ่ะเป็นช่าง
ไม่ไปสวนมะนาวก่อนตอนนี้ไปสวนมะนาวก่อน
สวนมะนาวคืออะไรวะ
สวนมะนาวเก็บมะนาวอ่ะ
เอาอยู่สวนมะนาวอ่ะเอามารถคืนยังวะ คืนยัง พี่ไปเอารถไปแล้ว เราคืนไปแล้วจะไปเหรอ
ใครเอาคืนไป ไอเด็กนั่นน่ะนะ
เออมันวางไปแล้วเปล่า
อุ้ยนั่นปะวะมึงลงเดี๋ยวกูเก็บรถก่อน ข้าหมกสวน หาเด็กหน่อยหมกสวนบักแมวอุ้ยเขาแต่งตัวแบบว่า
กูอยู่อูแป๊บนึงพากูไปแอดมินกันหนีไปหาแอดมินกันหนี
มึงจะไปหาแอดมินทำไม แต่งตัวเป็นคาวบอยอะ
อะไรมา เร็วมาเอา
ดูกางเกงลายงูของเขาสิ ไม่ใช่
เอาไปเก็บดิเย็นแม่เขาด่าพ่อ
อุ้ยอุ้ยอะไรแม่แม่พ่อพ่อวะ
หัว
เมื่อกี้อะไรแม่แม่พ่อพ่อวะ
อะไรนะ
เหมือนใครด่าอะไรแม่แม่พ่อพ่อปะ
ไม่รู้ใครด่า
มาร์คไหนอะ
อ๋อผมใส่ตาสั้นโทษที
ก็ตัวเราเองหรือเปล่าอะ
เออวะ
อะไรวะ
1 ชั่วโมง
มาเข้าแถวสิจ้าพี่ เข้าแถวทำงานซ่อมดีบิตวันนี้10 คันทำให้ได้ ถึงรู้ว่ามันจะลำบากแต่ก็ต้องตั้งใจ
แค่จริงก็ปาไปละ5 คันเนี่ย
<laughs> ก่อนรีไม่นับ
กูซ่อมไปจะ20 คันแล้วมองวันเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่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 ได้ยินเหมือนกันป่ะ
เนี่ยลงสอย
อะไรพ่อ
เราแต่งสอยได้นะแกงเรานะ
อะไรแม่ แม่ ได้ได้ได้
มาเอาอะไรกันเนี่ย
เก็บหน่อยครับ
แต่งรถเต่าหน่อยครับ เซ็นรถไหมครับ
จูจะเลิกเล่นเทคบัตรอดละ
วัน
ไอ้รถเต่ามาแต่งวันเนี้ย
วู้
อยากรู้อะ
พี่การข่าวมาตรงนี้ด้วยครับพี่การ
ครับจ่ายช่างด้วย6,000ครับ ID 5ครับ
ผมครับ